สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนำเด้อจ้า มื้อนี้ก็หอบครอบครัวมานำเลยเลยจ้ะ นี่สิพามากินหยัง
หมูกระทะ
กินหมูกะทะ
หมูกะทะ
มื้อนี้ครอบครัวอุบลครับ <laughs> พามากินหมูกะทะครับพ่อดำลูกดกครับมื้อนี้แซ่บๆมื้อนี้โอ้ยพุ่นน่ะสุกสุกหลายเติบครับนี่ย่างมาระยะหนึ่งแล้วครับ อันนี้อันนี้เป็นเอื้อยบ่าวกันระเบ้อครับเพิ่นอยากมากินนำว่าซั่นอยากมากินน้องนำน้องกันว่าซั่นคือกันอยู่บ่ครับแซ่บๆครับมื้อนี้เนื้อย่างเอาตะเกียบให้พ่อดำเนี่ย
น้องใหญ่กว่าเอื้อยแล้ว
อื้อ จิ้มแจ่วซีฟู้ดบ่บ่แม่นแจ่วซีฟู้ดแจ่วที่เพิ่นแถมมาโอ้ยพี่ครับ
แม่นจ้ะ
ชิว
ตอนใหญ่ๆอ่ะลงมือเลย
สุกเบิดแล้วแม่นบ่นี่พ่อดำ
นี่ สุกไปแล้วตุ้ยเอาได้บ่
น่าไม่น่าแต่
ชื่อแต่เก่าเพิ่นอ้วนเด้อจ้ะ ตั้งแต่ตุ้ย
เอา โพดกันโลดแล้วมื้อนี้
พอใหญ่มาแล้วจ่อยจ่อย
มาครับแซ่บๆนำกันมื้อนี้บรรยากาศสีร้อนๆเอาๆครับใส่เลยเฮา
พลัง ไส้กรอก
อื้อแห้งอบอุ่นครับ
ไส้กรอกมากิน
เอาแบบร้อนๆ
เอ้า อืม
อยู่พี่น้อง
โอ้ยนี่ครับแซ่บๆ
อืม
เวลาถามมันหอนก่อน
ของพ่อดำนะบ่ทาแล้วพ่อดำกินเลย
แมน เป่ามันบะ
น้องวุ้นลืมเป่าไหม
แหน่
แหน่
อืม
อืม
อืม มันเน้นเน้นเลย
คีบให้น้องกันก่อนครับ
กำครับ
เพื่อมันจะเย็น
ซับ
เอาคนน้อย
คนหน่อยๆ
ไม่เอากุ้ง
น้อยบ่เอาแนวใดของมากินแล้วก็ต้องกินเบิดซุแนวแหละเนาะ
แมนแมน
เอาคำบ่เบิดก็บ่ได้ให้เมื่อแล้วครับ
พยายามถามมันหอนก่อน
เออต้องกันน้ำร้อนอืม
อุ้ยข้าวโพดอุ่น
ถ้ามันบ่หอดก่อน
นี่
นี่
ปลา
โอ้ยปลาปลาคือคีบยากแท้เอาจัดให้ระเบ้อก่อน
น้องตุ้ยแซ่บบ่
ทำครับ แซ่บค่ะ
พอดำเอาน้ำหลังอืมบรรยากาศยามมื้อแลงครับอาจจะบ่เห็นกันแน่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มันควัน
พอดำ
เฮ็ดได้อีก
พอแจวเนี่ยอุ
อยากได้แจ่วมันเผ็ดใด
เอ้ยสุด
กินละ
เอาแจ่วบ่
งั้นเอานิดเดียวเด้อเกากันชีชน
อืม
พ่อดำไฟมันคือแห้งแท้เนาะ
คนคน
ให้มาคลุม
อืม
โอ้ยอย่าใส่ร้าย
กินไปนำ
บอกว่าจะใส่ร้ายอย่าใส่
ผิงไฟไปมานำครับ
แสบตานำ
ร้าย เสียบตาเห็ดหนังกำลังมองตาประนานแล้ว
ถ่านไฟเด้อครับอันลุกๆร้อนๆนี่
ไฟดี
ไฟดีมาก
โอ้ยกินนำกันหลายคนนี่แซ่บครับ
คือบ่เห็นพ่อดำเลยวะ
อบอุ่น
หึ
อุ้ย กวาดไปทาง
นี่แหละเพิ่นว่าพระเอกหมอลำครับ <laughs> มานำควัน
เปิดตู้มือแรก
อืม
จะตุหมูแรกนะเนี่ย
คนน้อยสิเอาหยังน้อเอาซี้นบ่เอา
ออนไลน์หอยคัก
ฮ้อนคักบ่
นั้น ดำพอแล้ว พอดำมามาทางหลัง
อืม
อุ้ยฮอน มาไม่อยากกินน้ำ
อืม
เอ้ยหอนหอนหอน
ทานคักเลยมื้อนี้แบบ
จวด
ฟดอย่างแรงเลยคนจ่อยเอาปลาซะอีกบ่เนี่ย
วุ่นปรับอ้อย
แม่นจ้ะ
ก็ใส่
โอ้
ใส่ละ
ทางนี้เด้ใครเห็นหุ่งพริกนี่เด้อครับทางนาน่ะโอ้ฮ้อนเลยเอาอื้อหือ
ขอใส่ละ อื้อนี่นู่น
อิหยังอีก ฮ้อนๆนั่นนี่เพิ่นดีดกันบ่
อืม
คุณจอยเอามาใส่ทางนี้แหน่
มึงกินเรากัน
มันสิไหม้
ทำยังไง
คุณวุ้นจุ่มลงแหน่
เอา
มันร้อน
เอาหยังลง
เอามันบ่ลงเอาลงถาดใหญ่ๆครับมื้อนี้บุฟเฟต์
บุฟเฟ่ต์หมูกระทุ
อืมเลี้ยงเด็กชายระเบิด
หมากระทะ
มากระทะ <laughs> มากระทะแล้วก็จิจับกันหมูกระทะ
หมูกระทะเอามาแต่ใส่อ่ะ เอาไป
พ่อดำก็ซื้อเพิ่นมาแหล้ว
ไปไปไปเมืองนำแถมเอิดก็รับค่ารถนำนะอุ่น
เรียกพี่ว่าพี่วุ้นสิจ๊ะ
<chuckles>
น้อง
พี่วาย
แม่วุ่นค่ะ
อืม
อืม
Very good.
หนาเข้ามาครับถ้างั้นพ่อดำบ่เห็น
ไฟ มื้อนี้ไฟได้ดังใจเลยเนาะพ่อดำเนาะ
อืม
พี่ พี่บุญเอาน้ำมาเนี่ย
โอ้
อืม
แหกคอแล้ว
เราชอบคำว่าพี่วุ่น
นี่นะครับกินหลายคนครอบครัวอบอุ่นว่าซั่นหลานครับบ่แม่นลูกดอก <laughs>
เราเป็นหลานพ่อดำ บ่แน่
แม่กิน
คนนู้นเห็นถุงผักบ่เห็นถุงผักบ่
ผักเปื่อยเบิดแล้ว
ขีบขึ้นน้ำครับโอ้พูดอะมาไข่ลังเอาระเบิดโอ้เต็มเลย
พ่อดำมาใช้เลยบ่
เอาใส่ข้างหน้าเลยครับหืมโหระพาครับน้องวุ้นเอาใส่เบิดการเลยสุดยอดสุดยอด
เอาเหรอ นุ่งใส่บ่เป็นอ่ะ
คนใจขีบมาใส่อีกนะครับทางนี้อย่าให้มันขาดครับมันที่ไม้
อืมเอ๊ะ
กินหมูกระทะสู่พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ย
พ่อดำเว้าบ่ได้ละ
เอาตังก้อนในบ้านคนวุ้นน้ำซุปเพิ่ม นั่นน่ะในกระตา โอ้โห
ชุลมุนวุ่นวายมาก
นี่แหละครับเอาแบบมันฮ้อน จักฮ้อนบ่ฮ้อนพี่น้องเบิ่งเอาเองครับ
แผล
นี่แหละสาเหตุที่บ่อยากแก้แบบ
พี่ไว้
ครับผม
เห็นหยัง
พอแล้ว หืม
อืมฮะ
ให้มันหล่นบ่ได้ครับ
พี่ไว้เอาน้ำมาให้หน่อย
หืม เอาใส่คนมุนเอาใส่
มันต้องคำใหญ่ๆ
เอ้ครับยังไงน้ำผดำนี่
นี่
นี
อืม
คำใหญ่กับ่พอดำคำใหญ่ๆดำพอดำแดง
<laughs> จองครับจอง
นี่พอดำจองเลย
แดง แดงแดง
เอาไว้กับน้องตุ้ยโลด
อ่ะอันใหญ่ๆอ่ะ
เอาพอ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 
เอาเอาหม้อนี่ หม้อนี่
พอดีพอดี นี่
อันนี้อะไรไอ้วาย
อืม น้ำจิ้มแบบราด มีแต่พอครับบ่มีแม่ <laughs>
เมย์ไปมานำ
แม่บ่ได้มานำ
อ่ะควันมาแล้ว
งูนก็บอกเขามากินครับ
ได้บ่
ได้เนาะ
คือบ่บอกอะ
ตั้ง
อ้าว เอาเบอร์บักซีนบักซีน
ว้าว
โอ้ย
ลูกชิ้นก็เป็นแบบนี้
ระเบิดได้กินแล้วป่ะครับ
ได้กินแล้ว
พ่อดำซดน้ำยัง
ยัง
ถ้าพ่อดำอยากซดให้บ่
อืมลูกซีนครับ
อืม พอดำคือบารสดีมานำมาใส่
เพิ่นเป็นยัง
นัวนัว
มันบ่นัวบ่นะ
บ่
บ่นัวปานใดครับ
โอ้โฮ
มันบ่นัวปานใด
<laughs>
นะพี่น้องมันจีหอนมานี่
เนื้อย่างบ่นัวปานใดเด้อครับเด้อ <laughs> สงสัยเพิ่นลืมใส่รสดีนบ่ บ่แม่นเพิ่นฮ้อนบ่น้อ
ฮ้อน
ร้านหมูกระทะเพิ่นว่าคันบ่นัวให้ใส่น้ำจิ้มหลายๆว่าซั่น
ฮ้อน
<laughs>
น้ำจิ้มเพิ่นนัวนัว
เผ็ดเผ็ดเผ็ด อื
เผ็ดบ่น้องกัน
ม
อืม
เอ๊ะมันเจ็บพอดำ
หึ
ยัง นำมันทึก
น้ำไม่ใส่
นำพอดำแล้ว
พริกนี่เด้อครับเด้อทางนาไผก็ได้
พริก ได้จ้ะ
พริกแปลว่าหมูอยู่แล้ว หมูกินหมู
แม่น
เมนูลดหุ่นก็ว่าได้พี่น้องว่าบ่อยากเบิ่งบ่ได้ยามคืนว่าซั่นหิวข้าว
แม่น
หมูกินหมูหมากินหมา
แฮะ
เหงา
กันเลย
น้องกันน่ะ น้องกันเต็มจานน่ะยังบ่กินอยู่นั่น
มาพอดำกินซอย
เผ็ดเผ็ด
มันเย็นได้นี่
เผ็ด
อืมพอดำกินซอยครับน้องกันบ่กิน
อะไร
อืม
คือคำใหญ่ๆกัน
อืม คำใหญ่ๆครับ โอ้
คนจ่อยบ่เว้านำหมู่เด้อ
จักครับ
หืม ลิ้นโพงจ้ะ
อืม ฮ้อนจนลิ้นโพง ครับ พิเศษผักลงน้ำก้นบาดนี้
เดี๋ยวอยากเอาแจวนิดหน่อยอ่ะ
ฉีนเบิดแล้วก็กินผักครับบาดนี้
นิดหน่อย
เอาหยังนิดหน่อยนะ
พ่อพ่อพ่อ
น้องวุ้นคือบ่พริกนะครับ
แต่นิดหน่อย
เอาแจ่วอีกบ่
ว่าเอามีอยู่
อิ่มบ่ อิ่มบ่
น้ำปลากังพวกบ่
อื้อ
นั่งทำไมหรือเปล่า
เอา นั่งคาไม้บ่ได้แล้ว
อุ้ยหุ่น
เออ
มันสิคุบเตาได้
ที่กุบเต่าได้ <laughs> พ่อดำเว้าภาษาผู้ไทยเป็นบ่
มื้อนี้ระเบ้อได้น้อง เออได้เอื้อยครับบ่แม่นได้น้อง
<laughs>
<laughs> น้อง
คุณจอยขอบวงนะ
บุบปัง เขาไปตักอะไร
โอ้ยพ่อดำก็สิตักตอนใหญ่ๆล่ะครับ
อือๆๆๆอิ่มแล้วบ่
บอกตรงนี้ให้ผมมักชม
อืม
ให้น้ำ
โอ้ยมากินต้องกิน เขาไม่ว่าไม่มัก กินแซ่บๆ
รู้สึก อ๋อ อยู่กับพ่อดำ
อืม
พ่อดำเอาไปแบบเร็ว
ได้สดแล้วครับบัดนี้
นู่นมักแบบใหม่ๆจักหน่อยหนึ่ง มันสิได้แบบ
อืม
หอมๆกรอบๆข้างในอะ
ได้รสชาติกระเทียมเข้าไป
รู้สึก
รู้สึกว่ามันหอมแซ่บอีหลีครับบ่นัวจักหน่อยพู้นน่ะ
ลืมเป่า
หนึ่งครับ ถ้าเรากินบ่ทันกระทะมันก็สิไหม้นี่แหละครับ
ไผล้าง
มื้อนี้ก็ให้น้องวุ้นล้างคือเก่า
แม่น เพราะว่ามื้อนั้นลงมาล้างแล้ว
เอาระเบิดเอา
ระเบิดเหรอ
อืม
เพชรเพชร เพชร
โอ้ของระเบิดยังเต็มจานอยู่ครับ
เนาะน้องกันบ่ค่อยกินเลย
มาเอื้อซอยเด้อ
อะไร
ลืมเป่า
ตอนนี้น้ำตอนไงน้ำ ครับ
<laughs> ลืมเป่าว่าซั่น
ดูยังไง ยังไง
มันเย็นแล้ว
เอาสู้ตุ้ยสู้
อันลืมลืมเป่าหรือบ่อยากเป่าอะ
ไง เรียกเบา
ลืมบอกพี่น้องครับเพิ่นชื่อตุ้ย
อืมแช่แป๊บเดียว ชื่อจริงจริงชื่อโฟกัส
อืม
แต่ว่าตอนยังน้อยตุ้ย ก็เลยเอิ้นตุ้ย ใหญ่มามันจ่อย
น้องตุ้ยพ่นไฟ
อืมนั่งดีๆเพื่อกัน พี่น้องที่ว่า
มือกันฝุ่นไฟ
อืม
อิ่มบ่
ยังครับ
เอาครับ
เก็บไปแล้วครับ เขาดำซื้อมาจากโลก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถือมาสิบโลพู้นแหละ
ว้า
อืมครับ
สอง
ผักครับผัก
กินบ้าจุบ้า
เรื่องพอดำจัดผักให้ก่อนบาดนี้
สามลูก
โอ้ นี่ <laughs> เอา แซ่บๆส่ำนี้แหละมื้อนี้ ไผก็ยังคีบเอาเด้อครับ
แสบๆจังหน่อยพอดำเบิ้งเบิ้งของกัน
อื้อหือ
เบิ้งของกัน
อืมสตรอเบอรี่
โอ้เอาเลยครับเอาเลยสิเบิดแล้วของน้องกันก็ได้
มีคนกินซอย
นี่
อันเพิ่นว่ายังเหลือเพิ่นสิมื้อกินกับแม่นกเพิ่นครับ
แล้วว่า นำไว้ว่าเลย
นำเบิดแล้วครับ
น้องกันกินบ่ดอก
มื้อกินอยู่เรือนบัดนี้
อืม ด้วยเขาจะนำ
นี่บ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แม่นตักขึ้นมาอันใดนะซาวขึ้นมา โอ้ยคุ้มค่า
อืม
เว้ยอย่า
กินร้อนๆเหงื่อแตกเหงื่อแตนครับ <laughs> จำบ่นำครอบครัวอบอุ่นนี่ครับมื้อนี้
ลำเมืองกัน
อย่าให้น้องหุ่นกับน้องตุ๋ยอยู่นำกันแล้วก็พากันหัวเด้อ สิเตือนให้
ดิ ตามมา
อืม
พอตามมาตั้งใจ
อืมกะยามัน
ทางสายบ่
อื้อทางซ้ายทางใดน้อบัดนี้
เดี๋ยวมันเบิดพอดีแล้วเราจับมาใส่โลด
อันนี้ ขวา
จับปิ่ง มันให้มันหอน หอนแห้งจักหน่อย แฮว ก็ต้องหอนแบบนี้นะแม่
อย่าไปหอนคือมัน
ใช่ปะ
อืมครับ
อยากกินเออโอ้อยากกินอันนั้นแหละ
<laughs> ไม่ไม่ ที่จริงนะมักแบบใหม่ๆ
น้องๆ วิ
อืมเอาพอดีแซ่บๆครับมื้อนี้ไฟไหม้หม้อแล้วเดี๋ยวสิเอามื้อล้างกินใหม่ครับบ่ทันละอิ่มดอก <laughs> เดี๋ยวมากินกับแม่นกบัดนี้
ไม่ไม่ เอ้ เอ้ ไอ้บนไอ้บาย
หูเลยไผล่ะ
ลื่นนะ ไปเลยน้อยเดียว
อืม
อืมเขาจะกินไปไหนเลย
กันให้กิน
อืมครับ
ข่อยมากินอยู่ไง
แสบตา
จับตาแห้ง
เอา แซ่บๆไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะมื้อนี้ร้อนแล้ว ว่ามันอบไอน้ำบัดนี้
ไอ้ไว้ อืม
อืม มักไหหลัง
สุดยอดเลย
เพื่อพี่เพื่อน้องครับแซ่บแฮงบ่ครับได้จักโลกมื้อนี้ลืมถาม
หนึ่งร้อยโลก
พันโลกไปเลย
กันชีไปหายสองหมื่นโลก
ดานโลกไปเลย
เต็มโลก
พอดำ
หึ
บุดำ
แสบตา
เจ็บปาก
โอ้ก้นหม้อแฮ่งแซ่บครับ
มันเค็มบ่
มันนัว
หรือว่ามันอ๋อ
เอา แซ่บๆฝากพี่ตอนน้องเราพอส่ำนี้แหละครับ <laughs> ไฟไหม้กระทะแล้วพี่น้อง ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับมื้อนี้ไว้โอกาสหน้าพบพ้อกันใหม่ครับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับอย่าลืมครับกระเทียมโทนแคบหมูมีขายให้เก่าระเบิดขาย
ซื้อซอยกันแหน่เด้อค่ะพี่น้อง
ซื้อไข่
ซื้อ ซื้อไข่
อืม
ซื้อ
กระเทียมโทน
เทียมโทนแคบหมู
เออ
หอย
หอย
อุ๊ยพี่น้องถามหาหมูยอหลายหลาย
หอย
อ้าวหมูยอก็มีครับ อย่าลืมครับ เอามื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ